ปรับแต่ง Start Menu ใน Windows 11 ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราใช้งานสะดวกแบบที่เราต้องการได้ดังใจเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูในคลิปครับว่า Start Menu อันเนี้ยนะครับผมมันสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง แล้วก็มีประโยชน์กับการใช้งานของเรามากแค่ไหนเนาะโอเค ไปชมในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารในด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัว Windows 11 เนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป Windows 11 ลงเนาะผมก็มีแต่ทำคลิปพวกอ่า YouTube Premium แล้วก็ Microsoft 365 ลงนะครับผมอ่าทีนี้เรามาในส่วนของ Windows กันบ้างวันนี้ผมจะมาปรับแต่งตัวเมนู Start ของ Windows 11 เนาะหลายคนก็รู้ดีเนาะว่าทุกวันเนี้ยคอมแทบทุกเครื่องจะกลายเป็น Windows 11 แล้วเนาะบางคนก็อาจจะใช้คล่องแล้ว เพราะว่าใช้ Windows มาเป็นประจำอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็เลยจะพามาทัวร์นะผมในส่วนของ Start Menu นะว่ามันสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง ปกติ Start Menu ของเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมก็มีแอปข้างล่างเนี่ยก็เป็น recommend นะผมว่าเราเนี่ยเปิดแอป หรือว่าเปิดใช้งานไฟล์อะไรไปบ้างนะครับผมแต่ว่ามันสามารถปรับแต่งได้เนาะเราไปคลิกขวานะผมคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น personalize ตรงนี้ครับผม personalize เนาะกดไปครับครั้งหนึ่งครับผมอ่าเมนู personalize อยู่ตรงนี้นะผมอ่าหรือจะกด start menu คลิกขวาตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไปที่ setting ครับผมเขาก็จะมาหน้า setting ตรงนี้แหละแล้วก็เลือกเมนู personalize นะครับผม personalization นะครับผมแล้วก็เลือกหาคำว่า start ตรงนี้ครับผมปึ๊บอ่าเลือกเข้าไป สังเกตว่า default ของเขาเนี่ยจะให้เป็นอันนี้นะผมอันนี้ก็คือสังเกตว่าไอ้ตัวกลางนะจะรวมทั้งแอปพลิเคชันที่เราใช้งานที่เรา pin ไว้นะผมหรือว่าปักหมุดไว้เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นแอปที่เราเปิดบ่อยหรือว่าไฟล์งานที่เราเปิดบ่อยเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ก็คือกึ่งกลางเขาเรียกอะไรปรับตำแหน่งให้มันเท่ากันให้กับให้ให้กึ่งกลางนะครับผมในส่วนของ Start Menu นะผมตรงนี้เราสามารถเลือกแอปมาโชว์ได้นะ สมมติผมเอาแอปไหนมาโชว์ดีล่ะเอ่ออันนี้ไม่มีอะไรเอ่ยอ่ะสมมติไม่มี Camera เนาะผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Pin Start เนาะอ่าเปิดเมนูใหม่ปุ๊บตัวแอป Camera เนี่ยโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะใครอยากเอาแอปอะไรหรือว่าใช้งานแอปไหนบ่อยเนี่ยก็สามารถอ่าไปค้นหาแอป แล้วก็ค่อยปักหมุดก็ได้เนาะอย่าง Tips เนี่ยผมค้นหา Tips ผมก็ Pin Start นะผมมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะผมไปไหนแล้วนะผมหายไปแล้วหาแอปพวกนี้แล้วกันอ่ะเนี่ย Clipchamp นะผมคลิกขวา Pin Start Start Menu ก็จะขึ้น Clipchamp ขึ้นมาแบบนี้นะผมอันนี้ในส่วนของปักหมุดที่ Start Menu นะผมอ่ะเรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะผมส่วนแรกคือ More Pin นะผมก็คือตัวเนี้ยพวกอ่า Start Menu ที่เราปักหมุดไปเมื่อกี้มันจะเยอะกว่า สมมติผมคลิกนะอ่าสังเกตไหมอันเนี้ยมันจะ drop ลงไปหรือว่ามันย่อลงไปข้างล่างเลยไอ้พวกแอปเนี่ยจะมีพื้นที่ในการเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้ามาได้เยอะกว่านะเผื่อบางคนใช้หลายแอปไงนะครับผมไอ้พวกแอปที่เราเปิดบ่อยหรือว่าไฟล์งานที่เราเปิดบ่อยเนี่ยอ่าที่เราเปิดล่าสุดเนี่ยมันก็จะแบบอ่ามาโชว์ตรงนี้น้อยที่สุดนะผมอ่าถ้าตรงกลางหน่อยก็คือเท่ากันไหมเท่ากันไหมเลื่อนเข้ามาแล้วเอาเนี่ยไฟล์ที่ผมเปิดบ่อยนะผมแล้วก็อันเนี้ย more recommend ก็คือ ไอตัวที่เราเปิดใช้งานบ่อยเนี่ย มันจะขึ้นมาอีกนะครับผมเกือบเกือบเยอะกว่าเลย เยอะกว่าตัวอ่า pin ที่เราปักหมุดนะครับผมอ่าทีนี้อันเนี้ยเราก็เลือกกันเนาะว่าเราต้องการแบบไหนในส่วนตัวผมเนี่ยผมเอา default แล้วกันนะผมเอา default แล้วกันกึ่งกลางนะผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือตรง recent app นะครับผมว่าเราจะให้โชว์แอปอย่างอ่าแอปด้วยไหมหรือจะให้โชว์ไฟล์ที่เราเปิดใช้งานบ่อยอย่างเดียวนะผมสมมติผมปิดอันนี้ไว้นะ สังเกตนะ ดูอันนี้ไว้มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะ สมมติผมปิดอันนี้ไว้ปุ๊บมันจะโชว์เฉพาะไฟล์นะผมไฟล์ที่เราเปิดใช้งานบ่อยนะผมจะไม่โชว์แอปพลิเคชันเนาะถ้าเราเปิดขึ้นมา มันถึงจะโชว์แอปที่เราเปิดใช้งานล่าสุดนะครับผมในส่วนนี้ผมก็เปิดไปนะผมแล้วก็อันนี้ในส่วนนี้ก็คือจะให้โชว์แอป แล้วก็ไฟล์ตรง recent app ตรง recommend ไหมนะผมผมก็ปิดไป ลองดูปุ๊บเห็นไหมจะไม่มีอะไรมาโชว์เลย อันนี้เป็นแอปนะครับผม จะไม่มีอะไรมาโชว์เลย ผมก็เปิดไว้มันก็จะกลับมาโชว์เหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของอันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรวะ ลองดูก่อนนะติ้ง อันนี้เหมือนจะ ลองดูก่อน อ๋อ ไอตรงนี้นะครับผม ไอตรงนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่า ไอตรงนี้คือนะครับผมนี่มันจะมาโชว์ข้างล่างว่าเราจะให้ปุ่มอะไรมาโชว์บ้างนะ สมมติ อยากให้ปุ่ม Network มาโชว์ก็กดเปิดปุ่ม Network อยากให้ ดาวน์โหลดมาโชว์ก็กดปุ่มดาวน์โหลดเนาะปึ๊บมันก็จะมาโชว์ตรงนี้เนาะมี Network ด้วย มีดาวน์โหลดด้วยเนาะกดเข้าไปดู ก็จะเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราเนาะอ่าสามารถเลือกได้นะผมว่าจะเอาอะไรมาโชว์อยู่ตรงนี้นะผม นี่อยู่ตรงนี้แถบล่างตรงนี้นะผม ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ต้องอะไรนะผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการมาเปิดอะไรแบบอยู่ตรงนี้เนาะแล้วแต่คนถนัดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะการปรับแต่ง Start Menu ของ Windows 11 เนาะใครที่สะดวกแบบไหนเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองแบบไหนก็ไปลองปรับดูนะบางคนอาจจะเปิดไฟล์เยอะ บางคนอาจจะเปิดทั้งไฟล์ทั้งแอปยังไงก็ปรับลองปรับดูตามที่ผมบอกเนาะก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ต้องสำหรับทุกคนนะครับผมก่อนจบคลิปนะผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะใครที่สนใจใช้งานตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะผมเป็นชุด Office เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Microsoft อัปเดตอยู่ตอนนี้สามารถใช้งานบน iPad Windows Mac นะครับผมแท็บเล็ตมือถือ Android iOS ได้หมดเลยนะผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปจอยในกลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกว่ามีการสมัครใช้งานยังไงบ้างนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ